และตอนนี้นะครับผู้บรรยายของเรานะครับของช่องเจ็ดสีอีกท่านหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ โอซาก้านะครับเรารอกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราฟัง อ้าวแม่ครับไม่มีเคารพธงชาตินะครับ ไม่มีการร้องเพลงชาติใดๆทั้งสิ้นเลยครับวันนี้ ริชาร์ดสตีลนะครับเรียกมาแนะนำตัวแล้ว นี่คือโฉมหน้าชัดๆของศิริมงคลครับ สภาพเศรษฐกิจช่วงนี้ครับนักมวยไทยเราก็ต้องเดินทางไปป้องกัน ข้างนอกนะครับ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไว้ รักสมัคคีไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติ ถ้าโลกประเทศจะไป ไม่ใช่ชโย
ครับท่านผู้ชมครับการชกนั้นยกที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นแล้วครับและขณะนี้ครับผู้บรรยายของเรานะครับคุณชัยทัศน์สละทานครับนั่งอยู่ขอบเวทีนะครับที่โอซาก้าครับจะบรรยายสดจากในเวทีเลยครับ
ขอบคุณครับคุณพงเทพครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แม่ไฟนี้ท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับพิธีการบนเวทีนั้น เรียกว่าสั้นกระชับ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกก็ว่าได้ครับการชกยกที่หนึ่งนั้นเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ศิริมงคล นครทองปาร์ควิวของเรานะครับ ขึ้นเวทีด้วยน้ำหนักตัว ตามพิกัดนะครับเมื่อวานนี้ชั่งเท่ากันพอดีครับ แล้วก็ชั่งครั้งเดียวผ่าน ที่โอซาก้าแคสเซิลฮอลล์หรือว่าโอซาก้าโจฮอลล์ มีความจุถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ที่นั่งครับแน่นทุกที่นั่งเลยครับท่านผู้ชมครับ อัตราค่าชม ringside นั้น สามหมื่นแปดพัน เยนครับตกเป็นเงินไทย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ต่ำสุดนั้น ห้าพัน เยนครับก็คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับเด็กๆต้องตีตั๋วดูทั้งหมดนะครับตกใบละ หนึ่งพัน บาทครับ ถือว่าเป็นไฟที่ยิ่งใหญ่ที่ อากิโตฮอนด้าจัดสมศักดิ์ศรีจริงๆครับโดยนำเอา ดับเบิลยู บี เอ และ ดับเบิลยู บี ซี มาจัดพร้อมกันที่นี่ครับ แล้วคู่ก่อนหน้านี้ครับคือ โฮเซ่โบนิยาครับต่อยกับเกจิยามากุชิซึ่งเคยแพ้น็อกพิชิตชอสิริวัฒน์มาแล้วนะครับ โฮเซ่ป้องกันตำแหน่งของตัวเองครับโบนิยาป้องกันตำแหน่งของตัวเองโดยการน็อกยามากุชิกลางยกที่หกนะครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ ก่อนหน้านี้ประมาณสิบห้านาทีครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นกันระหว่าง อดีตแชมป์โลกครับคือทัตสึโยชิอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับกับศิริมงคลนครทองปาร์ควิวปีนี้ ยี่สิบ ครับ ยี่สิบ ปีกับ ห้า เดือนครับนี่เป็นการป้องกันตำแหน่งครั้งที่สี่ของศิริมงคลครับ หลังจากที่ได้แชมป์อย่างสดสวยที่จังหวัดพิษณุโลก นัดนี้เป็นนัดที่ชาวญี่ปุ่นให้ความสนใจครับ โอ้โหครับฮุกซ้ายของ ทัตสึโยชิ น่ากลัวทีเดียวนะครับ ลื่นนะครับ แม่ดูแฟนมวยชาวญี่ปุ่นครับ ลื่นล้มเสียหลักลงไปครับ ศิริมงคลก็บอกว่ามั่นใจนะครับไฟนี้ แต่ว่า น่ากลัวทีเดียวครับชกด้วยแรงกดดัน สภาพอากาศนั้น สิบสามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสครับแล้วก็มีฝนตกตลอดตั้งแต่เมื่อคืนครับถึงบัดนี้ นี่เป็น ยกที่หนึ่งครับ หมดยกครับ ท่านผู้ชมครับกลับมาที่โอซาก้าแคสเซิลฮอลล์อีกครั้งครับเพื่อชมการป้องกันตำแหน่งของศิริมงคลครั้งที่สี่ครับ ยกที่สองเริ่มขึ้นแล้วครับ ผู้บรรยายข้างเวทีนั้นอดีตแชมป์โลกนะครับคือไฟติ้งฮาราดากับ ซึโยชิฮามาดะครับพร้อมทางมิสเตอร์เคนซูซูกิครับ มาลุ้นกันต่อครับยกที่สอง ประมาทไม่ได้แล้วครับ สำหรับทัตสึโยชินั้นเขาเคยเป็นอดีตแชมป์รุ่นนี้ครับ แต่ใช้ความพยายามหลายครั้งยังไม่สำเร็จครับ แล้วก็เป็นขวัญใจของชาวญี่ปุ่นทั้งประเทศทีเดียวครับเพราะว่า ในขณะนี้นั้นเขาไม่มีแชมป์โลก คนญี่ปุ่นชื่นชอบทัตสึโยชิในฐานะที่เขา เป็นอดีตแชมป์ อืมฮุกซ้ายครับ เอาละครับ เริ่มจะจับทางถูกเหมือนกันครับศิริมงคล ว่ากันว่าชาวญี่ปุ่นนั้น นิยมในตัวของทัตสึโยชินี่เปรียบเสมือนคนไทย ชื่นชอบเขาทรายกาแล็กซี่ในอดีตอย่างไรอย่างนั้นครับทุกที่นั่งใน โอซาก้า แคสเซิลฮอลล์นั้นเต็มไปหมดครับ ฮุกขวาสั้นๆครับ เป็นฝ่ายเดินขยับขยับเข้าไปครับทัตสึโยชิ ยับซ้ายต่างคนต่างยับคนละหมัด ยังหนยังเห็นอยู่ที่การยับซะมากกว่าแล้วครับในขณะนี้ก็อาจจะ เล่นจังหวะดูเชิงครับต่างคนต่างยับซ้ายคนละหมัด ไม่ถึงกับหมัดซ้ายของทัตสึโยชิ ศิริมงคลของเรานั้นสูงกว่าประมาณสองเซนนะครับ ถือว่าความได้เปรียบเสียเปรียบนั้นค่อนข้างใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าเสียงแรงเชียร์ของ ชาวแดนอาทิตย์อุทัยนี่แหละครับ ในขณะนี้นั้น ชาวไทยที่อยู่ในโตเกียวครับ เหมารถบัสมาเชียร์ศิริมงคลที่โอซาก้านี่รถบัสคันใหญ่ๆเลยครับ ทิ้งขวาไม่ถึงครับ เป็นจังหวะที่ศิริมงคลนั้นหมุนวนออกไปยับซ้ายยับซ้าย ยังไม่เร่งนะครับ ทัตสึโยชิก็เป็นฝ่ายเดินแต่ว่าก็ดูว่ายังทำอะไรศิริมงคลไม่ถนัดนักครับ นั่นแหละครับปลดกาดเลยครับทัตสึโยชิ ปีนี้อายุยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ลูกซ้ายไม่ถึงครับ ดูเหมือนว่า อาจจะเป็นแผนการ ชกของมิสเตอร์มิสเตอร์ชาเลยครับหมดยกที่สองกลับมาที่โอซาก้าแคสเซิลฮอลล์เพื่อชมการป้องกันตำแหน่งของศิริมงคลครับ ยกที่สาม ดูว่าชาเนกิสันซึ่งเป็นเทรนเนอร์ของศิริมงคลนั้นวางแผนการชกอย่างไรครับสองยกดูที่ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าให้ตั้งรับ อะไรครับ ยังคงใช้สไตล์เหมือนเดิมครับทัตสึโยชิ เดินแล้วก็กระแทกหมัดหน้าครับก็คือหมัดซ้าย ออกหมัดค่อนข้างรวดเร็วทีเดียวครับ ยัดซ้าย ดู จังหวะการโยกไหล่การ footwork ครับ แม่ยัดสองหมัดครับ ทัตสึโยชิ เขาเริ่มวอร์มตั้งแต่สี่โมงเศษๆในเวลาเมืองไทยนะครับสำหรับ ทัตสึโยชิ ริชาร์ดสตีนนะครับ หนึ่งในสิบของโลกครับกรรมการติดอันดับหนึ่งในสิบของโลก ก็ถือว่าไป เมืองไทยหลายครั้งครับแฟนมวยชาวไทยคงคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ผ่านไปครึ่งยกแล้วครับ สำหรับยกที่สาม ต่างคนต่างโดนกระแทกยับซ้ายยับซ้าย ดูว่ายังไม่มี ใครออกหมัดขวาเน้นๆนะครับ แม่กดคอครับอาแล้วครับถูกขวาฮุกขวา ทัตสึโยชิโดนไปหมัดแล้วครับ ยับซ้าย ก็เป็นนักมวยค่อนข้าง ออกลูกแอคนิดหน่อยนะครับทั้งวันแถลงข่าวโอ้โหอัปเปอร์คัตหมัดนี้ครับโดนเต็มเต็ม ทั้งวันแถลงข่าวเมื่อวานนี้ตรวจร่างกายนั้นมายียวนไม่ไม่ธรรมดาครับสำหรับ ทัตสึโยชิ ขวาตรงครับ พูดถึงด้านสายตานั้น แพทย์ที่โรงพยาบาลบอกว่าสายตาศิริมงคลค่อนข้างจะดีกว่าทัตสึโยชิ ต่างคนต่างแลกยับ ทิ้งขวา มาแต่ว่า ไปโดน ศีรษะท่อนบนนะครับเอ้า หมัดนี้โดนเต็มเลยครับ เต็มปากเต็มจมูกครับทัตสึโยชิ เอาละครับ ดูเหมือนว่าศิริมงคลนั้นเริ่มจะจับทางได้นะครับ หมุนวนทางซ้ายครับ ตัดซ้ายลำตัวหนึ่งหมัด ทิ้งขวาไม่ถึงครับอ้าอัปเปอร์คัตซ้ายหมัดเมื่อสักครู่โดนแล้ว แลกด้วยเลยครับเอาละครับซ้ายต่อซ้าย ยัดสองสามหมัดครับทิ้งขวาตรง ถูกซ้ายครับมีอาการแล้วครับทัชโยชิถูกซ้าย เอาละครับปลายยกนี้เราก็เห็นชัดเจนเลยครับว่าศิริมงคลนั้นต่อยหมัดได้จะแจ้งกว่าแล้วทัชโยชิถูกหมัดแล้วออกอาการครับ แต่ยังเดินอยู่ครับ หมดยกครับ ขอบคุณเครื่องดื่มกระทิงแดงครับ กลับมาที่โอซาก้าครับท่านผู้ชมครับยกที่ผ่านมานั้นถือว่า ทัชโยชินั้นถูกซ้ายฮุกซ้ายตัดลำตัวแล้วก็หมัดขวาที่โดนเข้าไปนั้นโดนเต็มๆนะครับ ลุ้นกันต่อครับยกที่สี่ ฮุกซ้ายน่ากลัวทีเดียวครับเอาแล้วครับแลกกันแล้วครับ อย่างนี้ถือว่าแลกกันได้เสียเลยครับศิริมงคลก็โดนนะครับขวาตรง ดูแฟนมวยชาวญี่ปุ่นครับ ทัชโยชิต่อยถูกนี่ เรียกว่าลุกกันทั้งสนามครับ เอาแล้วครับ แม่ตั้งหัวไหล่เลยครับ เอาคางซ่อนไหล่ครับทัชโยชิยังเดินเหมือนเดิมครับ ต้องระวังครับ โดนสองหมัดครับศิริมงคล ถือว่า แลกกันแบบได้เสียรู้เรื่องไปเลยแล้วครับมาถึงยกนี้เอาแล้วครับ ดูครับฮุกซ้ายกับอัปเปอร์คัตซ้าย เสียงเชียร์ภายใน โอซาก้า โจฮอลหรือว่าโอซาก้าแคสเซิลฮอลนั้น <coughs> ไม่ต้องฟังแล้วครับ ฟังไม่ได้สับครับว่ากันอย่างนั้นนะครับนี่ห่างจากโตเกียว เจ็ดร้อยห้าสิบกิโลเมตรก็กรุงเทพเชียงใหม่ครับ เดินทางโดยรถยนต์นั้น ห้าหก ชั่วโมงครับแต่ว่ารถไฟความเร็วสูงโนโซมินี่สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อหนึ่งชั่วโมงนี่ จะใช้เวลาเดินทางมาถึงที่นี่สามชั่วโมงครับกดคอครับลิขสิทธิ์เตือนไหมไม่เตือนครับ ต่างคนต่างแลกเย็บซ้ายคนละหมัด แม่ออกซ้ายทีแล้วออกขวาทีออกลีลาแล้วครับ ทัชโยชิลดการ์ดต่ำแล้วเต้น ต้องเก็บอารมณ์ให้ดีนะครับสำหรับ ศิริมงคลเพราะว่า ไปเสียอารมณ์กับทัชโยชินี่ เป็นเรื่องของความกดดันครับหนึ่งสองเอาแล้วครับฮุกซ้ายโดน เย็บซ้าย เย็บซ้ายทัชโยชิทิ้งขวา แม่หมัดซ้ายก็แรงทีเดียวครับ แลกขวาต่อขวาครับ เอาแล้วครับระยะประชิด แม่ทัชโยชินี่ ยังต่อยเต็มหมัดนะครับเอาละครับโดนขวาบ้าง ยกสี่ ใกล้จะหมดยกครับ โดนด้วยกันทั้งคู่ครับขวาต่อขวาคนละหมัด มาประทัดสวยครับเอาละครับ ศิริมงคลการ์ดต้องดีครับการ์ดจะต้องรัดกุม ยกนี้ ปลายยกเราโดนนะครับ ใกล้จะหมดยกแล้วครับ ทัตสึโยชิสู้ครับ ได้เวลานะครับ นาทีทองของเขาไล่เลยครับ แม่ ดูครับปลายยกนี่ น่าเป็นห่วงศิริมงคลเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าโดนหลายหมัดครับใกล้จะหมดยกแล้วครับ อีกสี่วินาทีครับอีกสี่วินาทีครับ อีกสี่วินาทีครับหมดยกครับเดี๋ยว เราก็กลับมาชมกันต่อครับขอบคุณมูโคลิกครับยกที่ห้าครับปลายยกที่สี่นั้นก็อย่างภาพที่เห็นครับดูแล้วก็เสียวครับแต่ว่าเวลานี้นั้นแฟนมวยชาวแดนปลาดิบชาวอาทิตย์ไทยนี่ไม่มีใครนั่งแล้วครับยืนกันหมดแล้วครับสู้ครับ เป็นช่วงนาทีสำคัญครับที่ศิริมงคลจะต้องรัดกุมครับ เพราะว่าเสียงแรงเชียร์แล้วก็พลังความหนักนะครับของทัตสึโยชินั้นยังดูหนักหน่วงอยู่ครับ ในขณะที่เรานั้นโดนเมื่อปลายยกที่แล้วครับ การต้องดีครับต้องรัดกุมเอาละครับ เริ่มจะฟื้นครับ แต่ยังโดนอยู่ครับ สายสั้นๆของทัตสึโยชินี่ โอ้จะต้อง ต้องรัดกุมครับมาถ้าเปิดอย่างนี้อันตรายครับเอาแล้วครับ การต้องรัดกุมครับ มาซ้ายสั้นๆทัตสึโยชินั้นต่อยค่อนข้างดีครับโดยเฉพาะฮุกซ้ายครอสซ้ายแล้วก็อัปเปอร์คัตครับ นี่ครับ เอาแล้วครับ แฟนมวยชาวญี่ปุ่นนั้นนั่งไม่ติดแล้วครับหนึ่งหมื่นสี่พันที่นั่งครับ เอาแล้วครับ สะใจครับไม่แต่ว่า ทำท่าจะไม่ดีนะครับศิริมงคล ทำท่าจะเชื่องช้าลงไปครับเมื่อโดนเยอะๆครับ โดนบนสลับล่างครับ เอาแล้วครับโดนเหมือนกันครับทัตสึโยชิถูกฮุกซ้ายหยุดเหมือนกัน แลกกันแล้วครับ ยกห้าอัปเปอร์คัต ลำตัวต้องกาต้องดีครับ หน้าอย่าเปิดครับ เอาฮุกซ้ายโดนเหมือนกันครับโยชิ ผ่านไปแล้วครับครึ่งยกโดนฮุกขวาเต็มๆหนึ่งหมัดครับอัปเปอร์คัตไม่ถึงครับ สิริสิริมงคลลำตัวไม่ได้ครับกาต้องดีครับ เรากลับมาโดนอีกชุดหนึ่งครับ กาต้องดีครับกาต้องรัดกุมหน้าอย่าเปิดนี่ครับไม่แต่ทัตสึโยชิขยันต่อยครับออกหมัดได้ตลอดเวลา เอาแล้วครับชนกันแล้วแม้ว่าแต่สภาพตู้เลยครับสภาพของเราโดนหนักกว่า <laughs> ปลายยกครับปลายยกที่ห้า ออกอาการมากกว่าครับสำหรับศิริมงคล โดนลำตัวแล้วไม่สู้ดีครับ แม่จะต้องประคองให้ ประคองให้รอดครับสำหรับยกนี้โดนบัดขวาเต็มๆเลยครับ กรรมการริชาร์ดนับเลยนะครับ โดนขวาตรงเมื่อสักครู่นี้โดนเต็มๆหก เจ็ด ไล่เข้ามุมครับ นับถึงแปดครับ ใกล้จะหมดยกครับตัวยกนี้ต้องเอาตัวให้รอดครับสำหรับโอ้ต้องเอาตัวให้รอดก่อนครับ ต้องกอดไว้ก่อนครับ ไม่กอดครับไม่กอดนั้นค่อนข้างอันตรายเป็นอย่างยิ่งครับสองวินาทีครับจะหมดยกที่ห้าหมดยกครับ